การดำเนินงานการขับเคลื่อนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ITA Online ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนม เขต หนึ่ง ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ITA Online ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนม เขต หนึ่ง มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ในระดับคุณภาพผ่านดีเยี่ยม โดยได้คะแนนการประเมินอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดสองสาม คะแนน ซึ่งถือเป็นคะแนนสูงที่สุดในการประเมินของทุกปีที่ผ่านมา ถือเป็นองค์กรคุณภาพโดยการให้ความสำคัญในการทำงานเป็นทีม ซึ่งการทำงานเป็นทีมนั้นคือหัวใจสำคัญของการทำงาน บุคลากรทุกคนมีเป้าหมายเดียวกัน มุ่งมั่นร่วมแรงร่วมใจ มีระบบการทำงานที่ชัดเจน รู้หน้าที่ปฏิบัติงานตามภารกิจให้ดีที่สุด มีความสามัคคี ให้ความร่วมมือช่วยเหลือเกื้อกูล ผลักดันซึ่งกันและกัน ชื่นชมความสำเร็จร่วมกัน ภาคภูมิใจร่วมกัน โดยมีขั้นตอนการขับเคลื่อนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ หนึ่ง สร้างความตระหนักและให้ความสำคัญในการดำเนินการรายงานข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการประเมิน ให้กับบุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยประชุมชี้แจง สร้างความรู้ความเข้าใจ และสร้างความตระหนัก กำหนดกรอบนโยบายให้แก่ผู้รับผิดชอบ สอง แต่งตั้งผู้รับผิดชอบตามตัวชี้วัดต่างๆ โดยมีรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และผู้อำนวยการกลุ่มต่างๆ เป็นผู้กำกับควบคุมความเรียบร้อยของข้อมูล สาม แต่งตั้งคณะกรรมการ สาม ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล ก่อนที่จะนำขึ้นเผยแพร่บนเว็บไซต์ ปัจจัยความสำเร็จในการขับเคลื่อนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนม เขต หนึ่ง ให้ความสำคัญ ส่งเสริม สนับสนุน และมีส่วนร่วมในการวางแผน กำกับติดตาม ให้คำปรึกษาและแนวทางในการดำเนินการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาให้บรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่กำหนด ผู้อำนวยการกลุ่ม หัวหน้ากลุ่มงาน มีบทบาทสำคัญในการกำกับติดตามบุคลากรในกลุ่มงาน ให้ดำเนินการในงานที่รับผิดชอบเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายร่วมกัน ตลอดจนเป็นผู้นำในการร่วมวางแผน ร่วมกำกับติดตาม และร่วมขับเคลื่อนการประเมินสู่ความสำเร็จตามเป้าหมาย บุคลากรในสังกัดทุกคนให้ความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจ ร่วมคิด ร่วมทำ ในการดำเนินการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ทั้งนี้การขับเคลื่อน ไอ ที เอ อย่างประสบความสำเร็จ จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน และความมุ่งมั่นในการสร้างวัฒนธรรมองค์กร ที่ยึดมั่นในความโปร่งใสและคุณธรรม การดำเนินงานการขับเคลื่อนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ITA Online ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนม เขต หนึ่ง